ครับตอนนี้เป็นพระพุทธรูปปางปรินิพพานนะครับ ซึ่งสร้างจากหินชิ้นเดียวนะครับ ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับ ยาวถึง 10.59 เมตร คือไม่ได้ทำเป็นการประกอบนะ ก็คือว่าสลักจากหินก้อนเดียวเลยนะครับ
โอ้ ต้องจดให้ตัวเขียวขึ้น
สวยงามมากเลยครับผม ครับแล้วก็ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นรูปถ่ายนะครับ ตั้งแต่เริ่มการก่อสร้างครับ นะฮะเริ่มจากหินชิ้นเดียวเลยนะครับ แล้วก็มีการ ตัดแต่งนะครับ เป็นขั้นตอนในการสร้างพระพุทธรูปปางปรินิพพานนะครับ ตรงนี้นะ เป็นหินก้อนเดียวเลยครับ โอ้ต้องเป็นช่างที่มีฝีมือมากเลยครับอย่างเงี้ย อันนี้ก็ยกขึ้นมานะครับปั้นจันยกขึ้นมา
เหี่ยวใหญ่